กำคอหักแอะลงจังซ้ำนี่บ่แม่นนะพี่น้องเขาต้องกำคอพุ่งจวก นะเบิ่งสูตรนี่อีสานบ่เจ้าเอาของพื้นบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนะเอามานำเสนอพี่น้องมันแม่นนี่หยังไปหาพร้อมๆกันเลยมา <laughs> ผักโขมหรือว่าผักโหมบ้านเฮานะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งลักษณะ ดอกสวยงามปุรุษ ลักษณะใบนะครับลักษณะต้นนะครับสิมีหนามหรือบ่มีหนามบ่มีปัญหานะครับได้เบิด ต้นใหญ่เติบนะพี่น้องนะ <laughs> ต้นใหญ่นะครับเดี๋ยวสิลองหลกเบิ้งมันสิขึ้นบ่หลกเบิ้งเด้อ ก็สี่หัวประมาณจังสี่นะพี่น้องเนาะ อันนี้มันขาด นี่คือที่เขาไปหามานะพี่น้องผักโขมนะครับนี่บ่ทันได้ล่างนะ <laughs> ลายนะพี่น้องลายเฮ็ดตามเบิ้งดีๆนะเบิ้งดีๆนะสูตรนี้นะ นี่คือสมุนไพรพลังบวกนะ กินได้ถึงผู้หญิงผู้ชายนะครับ แต่ที่แน่ๆผู้ชายห้ามพลาดนะครับขอให้เฮ็ดตามรับรองว่าได้กำคอหักจวกเลยนะครับบ่แม่นกำคอหักแอะ <laughs> จวกกับแอะนี่ต่างกันนะพี่น้องนะอันนี้คือหากผักโขมที่บ่ทันได้ล่างบ่ทันได้ตาก อันนี้คือหากตำลึงนะพี่น้องนะรากตำลึงนะครับนี่ นะครับนี่คือรากตำลึงสองอย่างนี่เอามาเฮ็ดจังไหนวะที่พี่น้องขอให้พี่น้องเอานี่ไปล้างให้สะอาดแล้วก็ตากแดดให้แห้งนะพี่น้องจากแดดก็สร้างจากเมื่อก็สร้างขอให้มันแห้ง <laughs> นะครับแล้วก็เอามาต้มรวมกันต้มรวมกันโดยที่ปริมาณทอกันนะพี่น้อง ระหว่างผักโขมรากผักโขมกับรากตำลึงนะครับเอาให้มันทอกันนะครับปริมาณทอกันแล้วก็ต้มกิน แล้วแต่สักจากอย่างละประมาณกำยังเสียนะพี่น้องนะแล้วก็เอาลงใส่หม้อแล้วก็น้ำประมาณ1 ลิตรหรือว่าพอท่วมสมุนไพรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต้มจนกว่ามันสิออก ฤทธิ์ออกตัวยานะแล้วก็จากโดยคิดประมาณกับประมาณ7-10 นาทีนะครับแล้วก็ค่อยเอามากินตอนท้องว่างอย่าบอกผู้ใดเด้อสูตรนี้ <laughs> จวกเลยแหละกำคอยังเสีย <laughs> สิบอกใครโมเมน ซูเมอร์นี่รู้ว่าพี่น้องเนี่ยกำคอนี่หักแอดลุงบัดที่นี่ถ้าเอาตัวนี้แล้วรับรองว่ากำคอจวกนี่ปุ๊ดนะจวกอีหลีนะครับนะพี่น้องฟงไก่คักน้ำหรือว่าสิดองก็ได้นะพี่น้อง วิธีดองนั่นอีสานบ่เจ้าลงไปแล้วหาเบิ่งเอา <laughs> กินตอนท้องว่างย้ำใดวะที่ย้ำใดก็แล้วแต่แล้วมักย้ำใดถนัดย้ำใดสะดวกย้ำใดจัดไปเลยพี่น้องนะ <laughs> ดีที่แน่ๆอย่าลืมว่าก่อนนอนนะพี่น้องนะถ้าดองนี่ก่อนเข่านะพี่น้องถ้าเขาต้มก่อนนอนเท่านั้นเองเนี่ยพงชัก แค่ฮากตำลึง หรือว่าเถาตำลึงก็ได้ แล้วก็รากผักโขม อย่าบอกนะว่าหาบ่ได้ของง่ายๆซ้ำนี่ หาก่อน อย่าบอกว่ามีไหมมีไหม หาก่อนพี่น้องหาก่อนนะ <laughs> บ่ต้องมาอยากเสียตังค์ดอก <laughs> เน้นย้ำอีกทีนะพี่น้อง สูตรนี่คือกำคอฮากจวกนะ บำรุงดีถึงกำลังถึงร่างกาย แล้วก็บำรุงดีถึงน้ำยาพร้อม <laughs> น้ำยาขนมจีน <laughs> ถึงเผ็ดถึงซ่าแล้ว ฟูดฟาดฟูดฟาดแล้วเพิ่นแซ่บหลายอ่ะ <laughs> คนที่อายุเกือบ 40 หรือว่า 40 อัพนะพี่น้องนะ <laughs> หรือว่าคนแม่บงแม่บ้านนั่น บอกคนข้างๆนั่นเฮ็ดเบิ้ง <laughs> สิถืกใจเจ้าละแล้วก็ซอยบอกต่อๆกันไป ว่าของดีบ้านเฮามันกะมี สวัสดีครับ